จอดรถไว้ตรงนี้คงจะไม่ว่ากันหรอกเนาะเจ้าของบ้าน นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายไปทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจบองดำอินดี้ทุกคนทุกท่านเด้อครับผม จำเรียบซูรไม่เอาบองโอนขแมกัมพูเชียกรุบกรุบเคนีย สบายดีพี่น้องทางสปปลาวนำเด้อครับผม แล้วก็สวัสดีแซมไซกุณะครับนะ ทักทายพี่น้อง ทุก อ่าทุกอะไรนะทุกผสมภาษาเนาะ <laughs> สวัสดีทุกท่านผ่านทาง YouTube นะครับผมผู้ที่มีความชื่นชอบ ทางด้านเครื่องเสียงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานบุญงานบวชแล้วพี่น้องเอ้ยงานเยอะนะครับ วิ่งทันไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันครับพี่น้องเครื่องเสียงที่อยากออกช่อง YouTube บองดำนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนแล้วกันครับผม คลิปนี้ก็อยู่ที่บ้านนานวนตำบลเมืองลีงอำเภอ จอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นงานบวชนะครับผม พ่อนาค ว่าที่ว่าที่พ่อนาคให้บองดำมา รีวิวงานบวชเขาหน่อยนะครับผม
มันอ้อยโกนปร คอนแม่ นออินกี บูตเราตามประเพณี สมศักดิ์ศรี
นี่ฮะ
คนโคนปรอง มุนเต้าทานอ้อยบุรี
ว่าที่พ่อนาคพีรพัฒน์
สันจอ
ทัชเนตรนะครับผม
สองคนอ้อยรัน
บวชวันที่สิบสองครับ
ดอก เสโมเมรั
แต่วันนี้เตรียมงาน
วประปูนอ
อ๋อเครื่องปรุงอยู่ฝั่งนี้
มันอ้อยโกนปรอกคอนแม่ นออีลกี บูตเราตามประเพณี สมศักดิ์ศรี คนโคนปรอง มุนเต้าทหารอ้อยบุรี สันจอ สองกุนอ้อยรันดอง เสโมแม่รัวประปูนอ่อน ไงแน่อรนา แมวบ้านตูลไต บองปะโอนตายาย โจลโมโตลไตร อนุโมทนี
มา มาทักทายกับอาจารย์หน่อยแล้วกัน อาจารย์สวัสดีครับผม
ครับอาจารย์ครับ
ชื่อทีมงานอะไรครับอาจารย์
เอ่อตู่ซาวครับผม
อยู่บ้าน
บ้านบ้านกรูดนี่แหละครับบ้านนี้ครับผม
บ้านกรูดอ๋อนี่มันมันสองหมู่บ่อาจารย์
เอ่อใช่ครับเป็นสองหมู่แต่ว่าติดกันครับผม
นานวลนานวลกับวังกรูด
ครับผม
อ๋อ ที่แรกผมก็หาทางลง ไม่เจอนานวลลงตรงไหนเนาะ
ครับ
อ่ะวันนี้
อาจารย์ดื่มน้ำครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ ไหนพ่อนาค
นี่ผมพนา
อ๋อคนนี้บ่
ครับ ครับผม
<laughs> จริงบ่
ครับ
โอ้ คุมเองเลยนะ
ครับผม
อ่าโกนผมปลงผมวันไหน
เอ่อพรุ่งนี้ครับผมเก้าโมงครับผม
พรุ่งนี้เก้าโมง
ครับ
พรุ่งนี้ผมไม่ว่างผมก็เลยขอตัวขออนุญาตมาวันนี้ก่อน
ครับผม
อ่ะ พอดีอาจารย์ก็เตรียมอุปเครื่องปรุงและอุปกรณ์เรียบร้อย
ครับผมครับ
อันนี้เป็นเครื่องของใครครับ
เออเป็นเครื่องของพี่ชายครับผม
พี่ชายเนาะ
ครับผม
มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็ตามนี้เลยแหละครับผม
เดี๋ยวอ่ะ mix mix เป็นของ Modify เนาะ
ครับผมใช่ครับ
mix Modify เอ็ม สิบหก ตัวนี้ อ่ะมีตัวไหนใช้อะไรบ้างอ่ะ
ก็ ปลั๊ก ดี บี เอ็กซ์ ครับผม
ครับผม
ครับก็ ไมค์ลอยตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เนาะ
ครับ แล้วก็คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ ครับผม
ตัวนี้กี่ทางสองทาง
สองทางครับผม
สองทางเนาะ
ครับ
อ่ะ อีคิว
แล้วก็อี คิว ก็ ดี บี เอ็กซ์ ครับผม
ครับผม อ่ะ
สองทางไอ้อันนี้
อ่ะ
power นี่ประกอบทั้งหมดเลยครับ
ประกอบหมดเลยใช่ไหม
ประกอบครับผม
เล่นของประกอบเนาะ
ใช่ครับผม
ไอตัวไอตัวตัวแท่นนี้ขับอะไร
เอ่ออันนี้ครับ แหลมครับผม
แหลม
แหลมครับ
อ่ะ
อันนี้ครับเสียงกลางครับผม
เสียงกลาง
ครับสองตัวนี้ครับเบสครับผม
สองสองแท่นนี้ขับเบียด
ครับผม
เอาแสดงว่าเล่นสามทางเดี๋ยวอาจารย์ทางนั้น
ครับใช่
สามทางเนาะ สามทางครับพี่น้อง เป็นตู้ W
อยู่ร้อยครับผม
W ร้อยไม่ร้อยยี่นะอาจารย์
ครับไม่ร้อย
เป็น W ร้อยไปไปหน้าตู้ดีกว่าครับอาจารย์ไป โอ้บรรยากาศในงานตอนนี้ก็กำลังเตรียม กับแกล้มบ่เตรียมกับแกล้ม
หมูกำลัง
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมหมูกำลังมาพอดีซอยจุ้ได้เนี่ย <laughs> อ่ะเป็น ดับเบิลยู ร้อยนะครับ
ครับผม
อาจารย์ซื้อมาจากไหน
ก็ซื้อมาจากศรีสะเกษครับซื้อต่อเข้ามาครับผม
ศรีสะเกษ อ๋อซื้อมือสองมาป่ะ
ครับซื้อมือสองมาครับเขาทำใช้แค่ งานเดียวครับผม แล้วเขาก็ต่อมาผมก็ไปเอามา
อืม ใบเท่าไหร่ตอนไปเอา
ประมาณพันสี่ได้ครับ
อืม
แกก็ ดังดีอยู่ครับผม
นะครับทีมงานตู่ซาวนะครับผม ดอกเป็นของอะไรครับอาจารย์
ดอก มี มีของเอ่อ พี เอ ครับ
พี เอ กี่ดอก
ครับผม พีเอพี
ผสมบ่
เอ ผสมครับ พี เอ หกครับผม
อืม
แล้วก็ อีกสองดอกจำไม่ได้ครับผม
จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
ครับ
พี เอ ประมาณกี่วัตต์ครับอาจารย์ จำได้ไหม
โอ้ยไม่ไม่ทราบเลยครับจำไม่ได้แล้วครับผม
โอเค แล้วเสียงกลางล่ะครับ
เสียงกลางของของน่าจะของโต้งครับ
ของใครนะ
ของโต้งนะครับ
ช่างโต้งไหนโต้ง
ซื้อนานแล้วครับจำไม่ได้เหมือนกันครับ ซื้อมานานแล้วครับผม
ซื้อ อ๋อซื้อมานานแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้วครับผม
จำอ่าดอกได้ไหม
ดอกก็ พี เอ เหมือนกันครับ
พี เอเสียงแหลมนะครับอาจารย์
ครับ แหลมต้องแปดครับผม
แหลมต้องแปดเนาะ
ครับ
เจ้าครับเป็นนอกสามทางนะครับวันนี้ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับทีมงานตู่ซาวนะครับแล้วก็พ่อนาคนะครับพ่อนาค พ่อนาคให้ผมมารีวิวงานบวชแต่ว่าพรุ่งนี้ผม จริงๆต้องรีวิวพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้จะได้ชมบรรยากาศ ปลงผมนาคด้วยเนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่ว่างจริงๆก็เลยขออนุญาตมาวันนี้
ครับพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้กลางคืนกันตึมเกลอะครับผม
อ๋ออาจารย์เกระมาเหรอ
ครับอาจารย์เกลือมาครับผม
อ๋อ อิเล็กโทน
อิเล็กโทรนครับผมครับ
อ่ะเล่นเครื่องเสียงเรา
ก็เดี๋ยวเวทีใหม่ต่างหากครับผม
อ๋อเวทีต่างหากอีก
ครับ
อ่าโอเค อ่ะประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศในงานเนาะ เอาเดี๋ยวฟังเสียงอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า
ครับผมครับ
อันนี้คุณแม่บอก
อันนี้คุณยายครับ
ยาย
ยายยายโอ้ยายสวัสดีครับคุณยาย
ยายครับ
ได้หลานชายบวชเนาะ
จ้ะ
ร้องไห้ไหม
พรุ่งนี้
<laughs>
<laughs> วันนี้ยังไม่ร้องเพราะว่ายังไม่ได้โกนผม
อ๋อพรุ่งนี้ตอนโกนผมค่อยร้องเนาะ
จ้ะ <laughs>
อ่ามันไม่ใช่ร้องด้วยความเสียใจมันเป็นร้องด้วยความดีใจเนาะ
ความดีใจค่ะ
ครับผมมีหลานชายบวชเนาะ
มีหลานชายบวช
เหมือนแม่ผมตอนผมบวชนั่นแหละเหมือนกัน
จ้ะ
น้ำตาแห่งความดีใจครับ
ทุกคนนะคะ จ้ะ
อ่ะ ยายจะสั่งอะไรหลานหรือเปล่านี่ เห็นมา <laughs> เดี๋ยวไปหาเพลงสักหนึ่งเพลงสองเพลงก่อนครับนะ จะได้ลอง ฟังเพลงครับผม อ่ะเดี๋ยวเลือกเพลงก่อนครับ ฟังเลยครับผม
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาสอกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ด ยัง ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทั้ง พี่คนรักจริง กลับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้ แล้วเศรษฐี เป็นไง เขาลอกเขาชม จนสมฤทัย เขาลอกเขาลวงอ้อยแม่พวงมาลัยจะเออเอยมันสาดใจ ไหม่น้อง กลับมาสิเถิดคนดี เมื่อรักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาแวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ และพี่จะขอรักเอง ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้ แล้วเศรษฐี เป็นไงเขาลอกเขาชม จนสมฤทัยเขาลอกเขาลวงอ้อยแม่พวงมาลัยจะเออเอยมันสาดใจ ไหม่น้อง กลับมาสิเถิดคนดี เมื่อรักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ และพี่จะขอรักเอง
ประมาณนี้แหละครับ แนวเสียงของตู้ W นะครับ อ่าถ้าเป็น W ร้อยยี่มันก็จะออกลูก อ่า ใหญ่กว่านี้ลึกกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เป็น W ร้อยนะครับ ก็ต้อง อ่า ขออนุโมทนาบุญกับ
ครับผม
ว่าที่พ่อนาคด้วยนะครับ
ครับผม
บวชนานไหม
ก็ภาษาหนึ่งครับผม
โอ้ โอ้สมพอแล้ว
ครับผม
สมพอที่เอากระตรึมมาเล่นนะ
ครับผม
หนึ่งพรรษาก็ถือว่าตอบแทนคุณบิดามารดา
ครับผม
ตอบแทนคุณคุณตาคุณยายเนาะ
ครับ
ครับอ่ะ ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทางว่าที่พ่อนาคด้วยที่ให้บองดำมา
ครับผม ครับผม
ได้รีวิวงานบวชของตัวเอง
ครับผม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะลืมดิ ติดต่อทีมงานเครื่องเสียงทางไหนได้ได้บ้าง
อ๋อ ก็ทาง เอ่อ เฟซบุ๊ก ตู่ ตู่ซาวด์เลยครับผม
Facebook ตู่ซาว
ครับ
เบอร์โทรจำได้ไหม
จำไม่ ได้ ครับผม
อ่าเบอร์โทรจำไม่ได้ Facebook ตู่ซาวพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหม
เอ่อ ภาษา ภาษาอังกฤษครับ
ตัว T
อา ใช่ ๆ ครับ
T W O
ครับผม ครับ
แล้วก็ S O N D
ครับผม ครับ
อ่าตู่ซาวครับผม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยหนึ่งทีมงานบ้านเขาเรียกบ้านอะไรนะบ้านนานวล
บ้านนานวลครับ
บ้านนานวลครับผมตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระเนาะ
เอ่อ ครับผม ครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องอีกหนึ่งทีมงานครับผมอ่ะนี่ครับบรรยากาศในงานแม่ครูจับฮันโดเรียกสัตว์เลย